ครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าห้าห้า นะครับ วันศุกร์ วันศุกร์แสนสุข อันนี้ก็เตรียมตัวจะเล่นเวท แต่นึกได้ว่า เออ ก่อนที่จะเล่น ก่อนที่มันจะมืด ก็อัดคลิปกันสักหน่อย วันนี้ก็ออกไปข้างนอกมา ออกไปหาลูกค้านะครับ รถติด ร้อน เหนื่อย ไปก็สาย ไม่ดีนะฮะ ตรงต่อเวลาก็เป็นนิสัยที่ดีกว่า ต่อไปจะไม่เลท ก็ออกไปหาลูกค้า ก่อนออกไปหาลูกค้าก็นั่งทำเอกสาร นั่งทำเอกสารส่งให้ลูกค้าอีกรายหนึ่งสรุปงาน งานสำคัญสำคัญ ภาวนาให้มันสำเร็จนะครับ แล้วก็มีทำอะไรอีกเนาะ ก็นั่งทำหนังสือ เมื่อคืนก็ทำ เช้าก็ทำ บ่ายก็ออกไปหาลูกค้า บ่ายแก่ๆก็แวะไปรับพี่สาว ที่เทคนิคกรุงเทพ ก็ไปรับที่ห้องสมุด เพราะพี่ผมทำงานอยู่ในห้องสมุด ก็ดีครับ ระหว่างเราก็ไปนั่งอ่านหนังสือ มีเกร็ดความรู้น่าสนใจเหมาะสำหรับผู้ชายเนาะ ก็ผู้ชายควรรู้ไว้นะครับ ฮอร์โมนเพศชายนะครับ ที่สำคัญ สำคัญมากๆเลย เกี่ยวกับความเป็นชายของเรา ถ้าไม่รู้ก็รู้ไว้นะครับ เขาชื่อว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนตัวนี้มีผลต่อความเป็นชายของเราค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งเรื่องร่างกายนะครับ ทั้งเรื่องความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างนะครับ ช่วงผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบจะเริ่มลดน้อยถอยลงไปค่อนข้างเยอะ ช่วงสามสิบขึ้นไปก็ยังพอโอเคอยู่ ไม่มีปัญหา อย่างผมก็ยังโอเคอยู่ แต่จริงๆเราก็ควรจะใส่ใจไว้นะครับ การรักษาระดับฮอร์โมน หนังสือก็บอกว่าสำคัญแล้วก็ดีมาก ควรที่จะรู้ไว้นะครับ ฮอร์โมนนี้เท่าที่อ่านดูเขาบอกว่ามันก็หากินไม่ได้เนาะ ร่างกายต้องสังเคราะห์แล้วก็ต้องสร้างขึ้นมาเอง ฉีดเข้าไปมันก็มันก็ไม่เหมือนกับพวกสเตียรอยด์นะ ต่างกัน คล้ายๆ แต่ว่าต่างกัน เราควรที่จะต้องสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง สร้างยังไงครับ หนังสือเขาบอกว่าเล่นเวทแน่นอนกว่า เล่นเวทนี่ร่างกายจะถูกกระตุ้น แล้วก็หลั่งฮอร์โมนชนิดนี้ออกมา วันนี้สำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะเลย ก็นะครับ จะดีกว่าการวิ่งนะครับ ไม่เหมือนกัน วิ่งนี่ก็จะไม่ได้กระตุ้นฮอร์โมนตัวนี้ออกมา เล่นเวทครับ เล่นเวท หลังจากที่เล่นเวทสัก สองสาม ชั่วโมงเนี่ย เขาบอกว่าร่างกายก็จะหลั่งสาร หลั่งฮอร์โมนชนิดนี้ออกมา สะสมไว้นะครับ ฮอร์โมนมันมีออกมาแล้วก็หมดไป สร้างกันไว้เยอะๆดีกว่า วันนี้ค่อนข้างมืดเร็วนะ หกโมงครึ่ง แป๊บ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  ก็ เล่นเวทก่อนดีกว่า อืม ตั้งใจจะเล่นเวทก่อน เล่นเวทแล้ววันนี้ก็คงไม่ได้อัดละ มีอะไรอีกเนาะ นึกไม่ออก ร้อน เล่นเวทก่อนดีกว่า วันนี้ก็นะครับ เป็นเกร็ดความรู้ให้เพื่อนๆผู้ชายนะครับ แต่ว่าจะมีผู้ชายได้ดูไหมเนาะคลิปนี้ เอาไว้ไปบอก เพื่อนๆผู้ชายหรือว่าแฟนแฟนของคุณผู้หญิงแล้วกันนะครับ อยากรักษาความเป็นชายไว้ก็ ออกกำลังกายครับ อย่างเดียวเลยเท่านั้น โอเคครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย แค่นี้ก่อน